สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผมพยัคฆ์เล็กพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของเหรียญเลื่อนยศนะครับศิษย์ทบสร้างถวายนะครับไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเหรียญรุ่นนี้นะครับกระแสมาแรงมากเลยครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2นะครับรุ่น2พิธีก็ปลุกเสกดีครับพิธีปลุกเสกทั้งหมด2วาระนะครับวาระแรกนะครับจะปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะครับโดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับแล้วก็วาระที่2นะครับจะปลุกเสกที่ชลบุรีนะครับเป็นอาจารย์จากในส่วนของปาจีนนะครับก็คือหลวงปู่บุญมาสายเหนียวของเมืองปาจีนนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่น2นะครับจะได้ทั้งสายเมตตานะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับแล้วก็สายเหนียวนะครับของหลวงปู่บุญมาบุญญกโมขอไปครับหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมนะครับครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะเนื่องจากกระแสมาแรงมากเลยครับหลังจากรุ่น2ออกมาแล้วนะครับรุ่น1คนตามหาตามเก็บกันให้ควักเลยครับผมก็เป็นอีกคนนึงครับที่ไปตามหาเก็บในส่วนของรุ่น1มานะครับก็ได้มานะครับ 2-3 เหรียญนะครับ ช่วงที่ออกมาใหม่ๆผมตามเก็บไม่ทันนะครับตอนหลังมาผมก็เริ่มเห็นนะครับว่ารุ่นนี้นะครับมีอนาคตสดใสแน่นอนนะครับมาดูเหรียญแรกที่ผมตามเก็บมาได้เลยครับเหรียญแรกนะครับจะเป็นในส่วนของเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาหน้าหลังนะครับลงยาจีวรนะครับเรียกว่า masterpiece เลยก็ว่าได้เลยครับดูนะครับดูความสวยงามของเหรียญนะฮะนี่นะฮะลงยาจีวรนะครับลงยากนกแล้วก็ลงยาซุ้มด้านบนนะฮะเป็นสีเขียวนะครับกนกแดงนะครับ ลงยาหลังคุยพื้นสีน้ำเงินนะครับจีวรเหลืองนะครับด้านหลังนะครับก็จะลงยาเต็มนะฮะนี่นะฮะสวยงามครับรุ่นนี้ กระแสมาดีมากเลยครับรุ่นนี้ นี่ผมก็ไปตามหาตามเก็บมานะฮะ นอกจากเนื้อเงินแล้วนะครับผมก็ไปตามหาตามเก็บมานะครับในส่วนของเหรียญเนื้อล่างๆนะครับเนื้อล่างๆก็เก็บได้ครับรุ่นนี้ผมกล้าการันตีเลยครับนี่เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับผมเก็บทุกเหรียญนะครับผมเก็บยันกระทั่งเหรียญที่แจกในพิธีนะฮะที่ผมได้มานะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญในส่วนของทองแดงรมดำนะครับ ของจริงที่สวยมากเลยฮะอยากจะให้ดูกันนะฮะผมไม่กล้าแกะซีลเลยครับดูความสวยงามของเหรียญนี้ฮะคมกริบเลยนะฮะเห็นไหมฮะ สวยงามมากครับ นี่จะมีต่อโค้ดอยู่ด้านข้างนะครับ ทบนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันครับ นี่ครับทองแดงรมดำเป็นสีที่สวยมากครับสวยคลาสสิกมากนะฮะ นี่ทองแดงรมดำนะครับนอกเหนือจากเนื้อทองแดงนะครับผมก็ไปตามเก็บเนื้อล่างๆเพิ่มเติมมาอีกครับเก็บมาอีกหลายรุ่นเลยครับรุ่นนี้ ชอบครับเป็นความชอบส่วนตัวซึ่งผมมองว่ารุ่นนี้อนาคตอาจจะเป็นพระหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าสะสมอย่างยิ่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ เนื้อทองชนวนนะฮะ นี่นะครับทองชนวนนะฮะดูความสวยงามนี่ฮะนี่นะครับ ลงยากนกนะครับลงยาซุ้มด้านบนนะครับสีน้ำเงินนี่นะฮะเหรียญจริงสวยมากเลยครับ นี่นะครับ นี่ค่อนข้างสวยเลยครับรุ่นนี้ตามหาตามเก็บกันโหในกลุ่มนี่กระแสกำลังแรงเลยครับช่วงนี้นะฮะ พิธีดีครับพิธีใหญ่ด้วยครับทั้ง2รุ่นเลยครับ แล้วก็ผู้สร้างดีด้วยครับรุ่นนี้ผมกล้าการันตีนะครับเพราะว่ามีกลุ่มมีก้อนนะครับแล้วก็มีงานประกวดรองรับนะครับมีงานประกวดในส่วนของ4เหล่าทัพนะครับที่ผมรู้มานะครับแล้วก็อีกหลายๆที่นะฮะนี่ค่อนข้างสวยเลยครับเก็บมาหลายเหรียญนะครับรุ่นนี้ผมพลาดไม่ได้ครับเคยพลาดไปตอนที่ออกมาแรกๆช่วงนั้นไม่คิดว่าจะกระแสจะตอบรับได้ดีขนาดนี้นะฮะนี่ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญในส่วนของเนื้ออัปปาก้านะครับที่ผมได้มานะฮะจะเป็นอัปปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาจีวรนะครับแล้วก็ลงยากนกนะครับสวยงามมากครับเห็นไหมครับลงยาดีลงยาไม่เลอะเทอะนะเห็นไหมฮะนี่นะฮะ สวยงามมากครับและที่สำคัญที่ผมได้มาเลขสวยด้วยครับเหรียญนี้ นี่ครับเลข186นะครับ681นะครับรวยทางเดียวนะครับ นี่นะฮะเหรียญ เห็นไหมครับ681นะครับรวยทางเดียวนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับสวยงามประดุจอย่างกับเนื้อเงินเลยครับ รุ่นนี้นะครับผมพูดกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับสามารถนิมนต์ขึ้นคอได้เลยนะครับแล้วก็เหรียญดีมีประสบการณ์นะครับรุ่นนี้นะฮะเหมาะสำหรับข้าราชการนะครับอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับข้าราชการที่ต้องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมแนะนำเลยครับคล้องคอครับ รับรองครับอันนี้ก็เป็นเนื้อทองชนวนอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ผมได้มาอันนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นโค้ดตัวเดียวนะครับเป็นหมายเลข7นะครับ นี่เหรียญนี้ผมแกะซีลมาแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูเลยครับ นี่นะฮะ โค้ดหมายเลข7นะครับ ทบ1จะต่อโค้ดทบอยู่ฝั่งขวามือนะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามมากครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะแล้วก็มาดูเหรียญต่อไปเลยครับผมตามเก็บทุกรุ่นทุกเนื้อเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับพลาดไม่ได้อย่างยิ่งนะฮะเพราะในอนาคตมีในส่วนของราคาอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ใครจะเทก็เทเลยครับผมคนหนึ่งที่ไม่เทครับผมขอเลือกเก็บนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ นี่นะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อทองแดงมาดูความสวยงามของเนื้อทองแดงนะฮะเห็นไหมครับ พัดยศนี่สวยจริงๆนะฮะนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับกระหนกเขียวนะครับซุ้มบนแดงนะฮะ แล้วก็เหรียญสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อล่างๆครับที่ผมตามเก็บมาอันนี้จะเป็นเนื้อทองฉนวนไม่ตัดปีกนะครับเห็นไหมครับ โอ้ยท่วมเลยครับพี่น้องเอ้ยดูดิฮะ สวยงามครับผมบอกแล้วรุ่นนี้นะฮะกระแสมาดีตอบรับดีนะครับตอนนี้กำลังคือฮาในกลุ่มเลยนะฮะแล้วก็หลังจากบทโควิดผมกล้าการันตีเลยครับว่าผู้สร้างนะครับผลักดันรุ่นนี้นะครับให้มีงานประกวดอย่างแน่นอนเพราะปัจจุบันก็มีงานประกวดรองรับอยู่แล้วนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะขออนุญาตมารีวิวแค่เพียงเท่านี้นะครับส่วนรุ่น2ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามารถลองไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับรุ่น2นะครับอันนี้ผมก็จะขออนุญาตโชว์อีกรอบนึงนะครับจะเป็นในส่วนของเนื้อเงินนะครับหน้ากากทองคำนะฮะสวยงามมากครับรุ่นนี้นะครับนี่เป็นทบ2ศิษย์สร้างถวายรุ่นนี้ก็ร้อนแรงไม่ต่างกับรุ่น1นะครับหมายเลข30นะครับหลังจากรุ่น2ออกมานะครับคนเริ่มตามหาในส่วนของรุ่น1แล้วนะครับดังนั้นนะครับผมแนะนำนะครับพระดีมีอนาคตนะครับเก็บไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งรีบเทอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะฮะ ครับผมวันนี้ผมก็จะขออนุญาตมารีวิวแค่เพียงเท่านี้นะครับหากมีคำพูดใดนะครับที่พูดไปไม่ถูกต้องนะครับยังไงก็ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะครับเจตนาในการทำคลิปครั้งนี้นะครับเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับแล้วก็พกเจลด้วยนะครับสวัสดีครับ